เก่าก็ยังไม่ได้ เพลงใหม่ก็จะมา ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
โอ้ปวดหัวบ่
ใช่
ซ้อมเพลงยังไม่ได้
แต่ว่าสมองเนี่ยมันจะไม่อยู่ในสมมันจะไม่อยู่ในหัวแล้วอะ
เอามันไปไหน
มันจะหลุดออกแล้ว
มันซ้อมเยอะเหรอ
ใช่
ถอยมากมาได้นี่
เอามาเมื่อวันพุธ
ถอยมาวันพุธผูกแขนแล้วบ่
<laughs> ว่าต้าเพิ่นเอาเงินให้แล้วก็มาซื้อเลย
โอ้สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อเนาะพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel เด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้สาวแววกามาอยู่เฮือนน้องปลาเนาะมาอัปเดตเฮือนน้องปลาให้พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะถือว่ามาเยี่ยมมายามน้องปลาก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านี่ก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสาวแววนี่ไปหาหมอพี่น้องเอ้ยไปตรวจเบิ่งสุขภาพเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นโรคกระเพาะเนาะกินข้าวกินหยังลงไปบางมื้อก็เสียบนะพี่น้องมื้อกินข้าวบ่ตรงเวลาคือว่าแหละเนาะพี่น้องเอ้ยกะเลยไปกวดเบิ่งเพิ่นก็เป็นโรคกระเพาะอีหลี <laughs> เบิดไปหลายแสนนะพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูกเลยเมื่อวานนี้ เลยมื้อนี้ก็เลยมาหาน้องปลาเนาะมาอัปเดตเบิ่งเฮือนน้องปลาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเอ้ยมาลิ้นมาเยี่ยมกับน้องปลาอีกมื้อนี้ก็ได้เนาะจังได๋สาวแววกะพาพี่น้องไปทักทายสบายดีทั้งน้องปลาเพิ่นแล้วก็เบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านของน้องปลาเพิ่นเลยนะพี่น้องเนาะพาสั่นกลับไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง อ่าโถเนาะพี่น้องตัดภาพมาบัดนี้ทางเฮือนน้องปลาเพิ่นก็เฮ็ดหัวบันไดบ่บัดนี้เนาะอ่าโถเอาสบายดีเด้อเนาะทางน้าบ่าวน้องปลาแล้วก็ทางสร้างพากันเฮ็ดหัวบันไดเนาะตอนนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดลงสิเฮ็ดลงจะขันไหน
สามพัน
เฮ็ดสามขันพี่น้องเอ้ยอืมกำลังลงมือเฮ็ดหัวบันไดกะว่าสิเฮ็ดแล้วเลยบ่มื้อนี้
บ่แล้วดอก
บ่แล้วเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ค่ำเลยกับมืดฝนแน่
แม่น
พี่น้องเอ้ยโอ้ตื่นมาเลยโอ้เนาะก็หอยไว้ที่ฝนเลยจะเป็นน้องปลาไม่ได้กินคำว่าย่าหัวท่วงกันแล้วเลยเนาะใครจะมาย่าเราตาไว้เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะเออขนมมาฝากน้องปลาเพิ่นมื้อนี้เกือบแม่นบ่ได้กินน้องปลาก็ได้เนาะอ่าโถพี่น้องเอ้ยน้องปลาก็ยืนคุมงานบ่สบายดีเนาะ
สบายดี บ่ได้คุ้ม
บ่ได้คุมบ่ห่วยยันมายืนคุมงานเนาะ
โดย บ่ได้คุ้ม
โอ้เอาขนมมาฝาก
ใจจ้า
โอ้ยเนาะ เซเมนบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยเซเมนมาอีแดงเอาไปกิน
ว่านี่เจ้าผู้แรกพ่อแดงนี่ผู้แรก
เออโดยเนาะ มื้อนี้ถือว่าได้สำเร็จหลายขั้นตอนอยู่จึงได้น้องบล็อกหากะมามื้อใดบล็อก
บอกมาวานนี่
โอ้มาวานนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้ทางสร้างเพิ่นก็ลงมือเฮ็ดหัวบันดงบันไดแน่พี่น้องเอ้ย ป้าฝนตกบ่ทางนี้มื้อเช้านี้
บอกให้ให้มีแวว
โอ้บ่มีวี่แววเลยตาย
ทางบ้านเอื้อนนะจ๊ะตกบ่
ตกอยู่ หากบ่แห้งปานใดเนาะ
เออ
ฟ้าฟ้าดังมื้อแลงคือสิบ่รอดมื้อแลงนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ซะมื้อนี้น้องปลา
ก็แล้วก็
โอ้ก่อทางพุ่นนะ
แม่
แล้วก็มาต่อหัวบันไดอีก
โดย
อืมไปสามารถอยู่ทางอาพี่ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย มาเลาะเบิ่งเฮือนน้องปลาเพิ่นก่อน <laughs> เพิ่นหากะก่อแล้วมื้อนี้
โดย เล็บชิด
มิดชิดเลย เรียบร้อยเลยมื้อนี้
เลย
เพิ่นมาจากก้อนก็น้องบล็อกนี่
ห้าร้อย
มาหาร้อยก้อนเนาะมื้อนี้ โอ้ น้องปลานี่น้ำในก็บ่มีเลยบ่ในไหนาจังบ่ได้ดำ
บ่มีจักหยด
บ่มีจักหยดเลย แล้วสปีนี้สิได้ดำง่ายอยู่บ่เนาะ น้องเอ้ย เอาเนาะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยน้องปลาก็ฮ้อนว่าคืออ่าใส่ส่งงูเหลือมอีกแล้ว หวยเนาะมื้อนั้น หัวน้ำน้องปลาใส่ส่งงูเหลือมก็พอแล้ว อัน เอฟ ซี พระดาบช้างนุ่งส่งกับสองสามชั้นนี่ว่าอบผิวบ่
สองคือเก่า
จะว่าเละไปชั้นหนึ่งยังเหลือชั้นหนึ่ง โอ้น้องปลาไปซื้อให้เจ้าหรือเจ้าซื้อเองนี่
ช่วงนี้บ่
แม่น
เพิ่นเอามานี่
โอ้นึกว่าจะซื้อเองก็ซื้อคักแท้ว่ะโอ้เกิดใหม่นี่เนาะโอ้ยน้องปลาได้รถใหม่
ฝากมา บ่ ได้เกิดใหม่แล้วก็
ถอยมาเมื่อได้นี่
เอามาเมื่อวันพุธ
ถอยมาวันพุธผูกแขนแล้วบ่
<laughs> ว่าต้าเพิ่นเอาเงินให้แล้วก็มาซื้อเลยไป้
โอ มื้อนั้นมาซื้อเลยตั้งแต่ก่อนตอนนั้นน่ะเกือบขาดบ่
เกือบค่ะ
โอ้เกือบสีดำลายหั่นเด้
เลย
อืมปะผ้ากระดังแห้งแท้นี่เนาะมาไอห้องแฮกดังแท้
เอาไปเฮ็ดเด้มันเห็นคนงามเด้
มื้อวันพุธเลยเป็น อืมหย่องเนาะ
ป้าเห็นคนงาม
เป็นมือสันวันดีเนาะถอยรถมาใหม่
ไปรถมาใหม่เด้
<laughs> สีชมพูเลย
เอ้ยเตี้ย
ถ้าเตี้ยมาเลือกให้
เข้าไปฮอดห้านต่อเอ้ยเตี้ยเขาสิซื้อเกือบเอาคู่นี้ไปถามราคาคู่ละหกสิบไปจ่ายเงินถูกป่ะ
โอ้ โอ้สรุปแล้วคู่ใจหกสิบ
หกสิบ
อืมพอถืออยู่สะเนาะบ่ขาดง่ายดอก มีโบข้างแน่เนาะนี่ขออนุญาตพี่น้องเอ้ยอ่าโตเป็นตาฟ้อนรำพำเพลงคักแท้เนาะ มีโบให้คักแน่ กะคู่ก้อนได้ซื้อบ่ได้ใส่คู่ก้อน
แปดสิบ
โอ้ตัวนั้นไปจักมันกว่าเนาะ
งามได้ปีปะได้ปีหนึ่งตัวนี้นะ
ตัวนี้หักนุ่มเด้ตัวนี้ บ่ขาดง่ายดอกตัวนี้กะมันมันบ่ได้นี่เด้ เนาะพี่น้องเอ้ยสีชมพูองตอง ว่าเวเตีย
เอ้าเฮ้ย ว่าผู้บ่าวผู้เพี้ยวแล้วบัดนี้ เนาะโอ้ย พี่น้องเอ้ย
สามคน
คือ ได้ยินแต่ว่าทางน้องปลาของเรามีงบมีงบเนาะพี่น้องเอ้ยเรื่องอ่ามีเด้อบ่น้องปลามีไผแจ้งข่าวดีเจ้าแล้วบ่
อืมเพิ่นว่าคำนั้นว่าเพิ่นสิเทข้าวเออเทข้าวแหละเทพื้น
เพิ่น เทพื้นเออ เพิ่นน่ะก่อแล้วเห็นหัวบันไดแล้วก็เทพื้นเลยเนาะ
อืม
เทพื้นแล้วก็ คือความหมายนี่เรื่องเกาะมาพี่ได้สมีงบเลยน้อง มีงบเลยเรื่องเกาะมาพี่
เออเพิ่นยังเพิ่นว่ายังบ่พาวเพิ่นสิไป
โอ้ย
เอาเพิ่นใหญ่มันแล้วก่อนเพิ่นอ่านตาคอย
เอาง่ายๆคือให้มันแล้วสำเร็จเลยก็คือเทพื้นแล้วก็สาบเนาะ
เลยกับพ่อตาคอยเพิ่นจังขยิงมัดมือ
สาบเทพื้น เป็นหยัง
ขอคนงามมาเอง
โอ้ยน้องน้องปลาเที่ยวแต่ยอกอันนี้คืนได้ข่อยเลย
เพิ่นหยัง
บ่มี มีไห้มีแต่ขนมไห้เนาะเงินกับกระเป๋าเปเลย
ได้เก็บเลย คอยกระเบิดเลยเด้คอย
เบิดแล้ว
ซื้อเสื้อใส่
สรุปเป็นสิบ่ได้งัวแม่นบ่
เออไอ้ปลายมันเอ้ย
<laughs> ปลายมัน
เงินตกเก็บไว้ดับจิตดับเช้าแล้วตัวนั้นยังบ่ได้จกจักดีเลยเลย
เออ โอ้ดีแล้วสัน แต่ฮอดยามไร่ยามนานี่มั่นใจเลยว่าบ่ได้จก
บ่ได้จก
จั่งใดก็บ่ได้จก
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ดีอยู่สันพอได้งัวแน่
ตอนนี้เขาต้องมาก่อนตอนนี้
เอาตัวนี้มาก่อนน้องปลาเลือกสิเอาตัวประมาณใดซะซาใจว่าอยากได้นี่
ใครเห็นว่าอีอื่นอ่ะอีอ่ำ เขาอีเตี้ย
อืม เพิ่นน่ะเพิ่นไปเลือกงัวเนาะ งัวตัวอันน้อยๆนะ
บ่ ไม่น้อยจะทำมามักขา
<laughs> มา เอาพอดีเลี้ยงได้นี่น้อยๆนี่เผื่อมันใหญ่เนาะบอกได้ฟังความอีก ทางนั้นเพิ่นมาส่งน้ำเนาะทางนั้นก็ได้ มีเสียงงัวเสียงกริ่งงัวตองแตงตองแตงอยู่ พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาส่งน้ำคุมื้อบ่น้อง
น้ำหมดแล้วก็ให้ฮอดมือเพิ่นมาส่งก็ได้
อืมจักมื้อเพิ่นมาส่งเทื่อหนึ่ง
บ่ฮู้เลย
หรือว่าอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อสามเทื่อ
ทิศหนึ่งปะทิศหนึ่ง
อาทิตย์อาทิตย์ละเทื่อ
ทิศละเทื่อ
โอ้ เนาะมาเบิ่งเพิ่นคนปูนเฮ็ดหัวบันไดสามขั้น ต่อมาก็สิได้เทพื้นเนาะแล้วก็สาบใส่บานพี่น้องเอ้ย แต่เรื่องบานนี่เพิ่นซื้อมาแล้วบ่น้อง
ไป นอนเลย ยัง
ยังอยู่เนาะบานนี้ยังทันได้สั่งมา คือปูนเนี่ยจ้ะน้องเบิดแล้ว
ปูนยังไม่ได้นะ
โอ้ ปูนก็ทันได้สั่งมาเพิ่ม ยังสิเบิดหลายอยู่พี่น้องเอ้ยปูนเออว่าแล้วน้องปลาเอื้อยถามแน่น้องบ่ฮู้บ่ราคาที่เพิ่นเฮ็ดโครงหลังคานี่เบิดเท่าใด
หมื่นหนึ่ง
โอ้และรวมทั้งค่าสร้างนี่สะเบิดประมาณเท่าใด
โอ้ยนี่ก็เฮาก็บ่ฮู้
โอ้น้องยังบ่ฮู้จำบ่ได้เนาะพี่น้อง
จำบ่ได้
เพราะว่ามันเบิดหลายหนึงมากกับช่วงนี้ก็คือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเงินค้ำกับ เพิ่นว่าเรื่องเงินบาทซื้อเครื่องซื้อของหยังต่างๆก็ได้ เพิ่นว่าเรื่องเงินบาทไล่เป็นเงินบาทก็ช่วงนี้ก็ เงินขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเรทเงินขึ้นเงินไทยก็ได้
เอื้อยแววตามาสาซึ่งไปกินมะข้อบ่พร้อม
ซื้อหยังก็สิแพงแน่ โอ้ยข่อยบ่อยากเว้าบ่อยากกินดอกกระเพาะนะมะข้อนะเป็นกระเพาะเลย เสียบท้องเลยกินบ่ได้
ไวจังเลยเสียดายจัง
เอาอีหลี
อุตส่าห์เอามะข้อมาไว้
แม่นบ่อุตส่าห์เอาข้อมาไว้ก็บ่บ่จงไว้ให้เอื้อยกิน
จงไว้อยู่เลย
ในสายเอา
น้าโจกกันกระเพาะเจ้าบ่ได้กินแล้วบัดนี้
อ้าวเนาะว่าลองใจน้องปลาแล้วจงให้กินอยู่บ่วะ
อยู่ต้นมันพูด
พูนเนาะนั่นเว้าคำว่าในนี่ก็บ่บอกพี่น้องคิดตัวอะไร อ่านะ มาเบิ่งเพิ่นอ่ากอยปูนอยู่น้องปลากอยปูนเฮ็ดหัวบันไดอยู่เนาะ เริ่มทำหัวบันไดพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้า
เขาขนเครื่องบินได้นะเนาะ จ้า
สบายดีเด้อทางบ่ยาวเพิ่นเนาะ
จัดระดับมัน
นี่ก็สิจี้พร้อมกันแน่ โดย <laughs> เงินคำเลยเนาะ
เออ
ปูนไก่การ์ตูนเลย
อืมไม่ใช่คือคือหมู่มันเลย
อืม
ชอบนี่บ่ลูก ถามประตูค่าเด้หวาน เจ็ดห้าบ่ คุณแดงมันบ่ถึกได้สิบห้า เออเป็นห้า
เดี๋ยวนี้ปูนมันแพงเนาะ
ประมาณจักสอบ
เอาเทนี่บ่
ใช่ปูนแดงบ่ที คือปูนเขียวก็ได้
คุณเขียวกับคุณเขียวนี่แหละลูกเฮาบ่ได้เฮ็ดคานเด้อันนี้ความประหยัดว่าซั่นซะ
เทเทพื้นนี่
เออเทพื้นปูนเขียว คันว่ามันบ่จำเป็นที่จะเอาปูนแดงเทนะลูก
คือสิเบิดหลายสอบอยู่ว่าเรื่องปูนนี่เนาะน้องปลาเนาะ
พวกนี้ว่ามันพื้นธรรมดา
อืมยังเท่านี้เลย
อืมยังเหลือแต่สอง
สองสอบ
แต่มันยังกะโหลเฮาเองอยู่เด้
สอบ ประเทศอยู่บันไดนี่เจ้าพ่ออยู่บ่เนาะ
ถ้าเฮาไปใช้ปูนแดงโอ้ยมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกมันบ่แม่นคาน เออตัวนี้มัน
ฝนตกเลย
เฮามันอยู่พื้นอยู่แล้ว
ยังคือแนวคักแท้
เป็นแบบเป็นเขียวนี่แหละ
เนาะเนียนแนวแล้วเพิ่นยิ้มมานี่เออ
คันเฮาเอาปูนแดงนี่มันก็เปลืองไป
เนี่ยมันคืออะไรบ่ เจ๊น้องปลาไปหนึ่ง
แม่บางคนงามเขาฮ้อนนะนะ
โอ้ ยอีกแล้วเนาะ ไม่หนึ่งข่าวบ่ ตอนแรกไม่หนึ่ง
ยังไม่ได้ เขาก็มา
โอ้หักกะมาพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
บ่พอได้หนึ่งเนาะ
เออ
หากะมาเขาน้องปลูกปลาก็ได้เขาน้ำทันในหนึ่ง ฝนสิตกห้ำเลย
ฝนตกแล้ว
ตกเลยน้องปลา
เครื่องก็ไปเอาเครื่องมากู้เครื่องเสีย
เรียบร้อยบัดนี้เอ้าเนาะไปกู้เครื่องไปกู้เครื่องฝนตกพี่น้องเอ้ย
เทมันบ่พอได้ลูก
โอ้แล่นแล่น
ถามนะประมาณจักสอบ
นี่บ่ลูก ต่ำๆเลย
แล้วเบิ่งทางเพิ่นน่ะเฮ็ดหัวบันไดเนาะ
มือละสิบห้า
ช่วงสิบห้าเนาะ
อืม
กะปูนสองสอบนี่กะพออยู่บ่อ้าย
ประมาณเช้า
เออพูดแล้ว
เช้า
สิพออยู่บ่เนาะ
ปลายเนาะ
แม่นสบายไปแล้ว
ยังแต่สองสอบ
เพราะว่าเฮาก็มาเฮาก็ไล่ให้มันชื่อเด้
เพิ่นแล้วก็ขอถามได้อ้ายคือเรื่องหลังคานี่เพิ่นเบิดงบประมาณเท่าใด
ไล่ให้มันชื่อคนเฮาเคยเห็นนำกันแล้ว
โอ้ทางอ้ายเพิ่นนี่ก็บ่ฮู้เนาะ
บางเนาะ บางก็
เพราะว่าจะฮู้ว่าโอ้ว่า
ตัวใดมันหนาก็เฮาก็อิงตามแบบมันแหล้ว
เบิดเท่าใดเนาะทางโครงหลังคานี่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเป็นตกระบาด
เฮ้ย
ฝนทำ
เป็นตาเฮ็ดว่าฝนตกมาเนี่ย
หลังคานี่
สิบสอง
สิบสองล้านบ่
สองพัน
โอ้หมื่นหมื่นสอง
โอ้ขนาดสิบสองล้าน สองล้านเลยเจ๊งเลย
หมื่นสองพี่น้องเอ้ยเนาะรวมรวมเมื่อเสร็จเลยบ่
แจ็คจะได้มาผู้เดียวมื้อนี้
ทั้ง
น้องแวว
บ่าวต้าบ่าวเวียดเพิ่นยังถ่ายคลิปเรือนสาวต้าอยู่ก็เลยมาก่อนเพิ่น
มาดอยบาต้าบ่
แม่น
ออกใครอยู่ซะ
อ่าแค่นี้แต่ว่ามื้อนี้น่ะขับรถอันนั้นมาบ่ได้ขี่รถจักรมา
อืม
ฝนห้ามก็ยังมีแฮงแน่
อืมสิใช้ได้อยู่พี่น้องเนาะได้ดอกทีมงานเพิ่นก็ทยอยออกทีละคนทีละคนพี่น้องเนาะ อ่าทางบ่แซนเอาไม้ป้ายแดงได้บ่
แม่นเพิ่นออกเมื่อวานนี่
อื ม
มันเข้าแล้วของ เออมันบดถึงเชือก
ฮะ
มื้อนี้ถ่ายคลิป
เอาเดี๋ยวนี้เล็กทางหลัง
ตอนนี้อ่าในราคางบของบ่บุญนี่มีในราคาเจ็ดล้านเนาะพี่น้อง
อัปเดตเบิ่งหัวบันไดเนาะ
ก็ยังเหลือ
อืม
อ่า ปูนแร่ทรายพี่น้องขั้นตอนในตอนนี้เนาะเอาง่ายๆงบนี่เราบ่มีมาบัดเดียวพี่น้องก็เลยแบบ
น้องปลาไปส่วนฝนนะน้องปลาเนาะรู้สึกว่าฝนตกมาแฮง
เฮ็ดไว้
ไปอยู่แถววังมันบ่มีฝน
สร้าง ทยอย
พร่ำก็ได้ฝนตกเลยเนาะ เสือแฮงมาสิ
สบายเลยออกเล่นน้ำฝน
บ่ได้อยู่ โอ้ยเป็นไข้เป็นหวัดเนาะตากฝนพี่น้องเอ้ย ง่วนตัวนี้คือคาแค่สีดำอันนี้ท้องเบ่งแรงอยู่ อ่า
เขาไงตาขับไปเข้าห้องอาบเหนือ
เข้าห้องแล้ว
เข้าห้อง
ห่วย เข้าห้องอัพว่าซั่นเนาะโอ้โธ่ น้องลูกปลาเฮ็ดโพนปวกบ่นี่
แม่เลยพ่อให้ปวก
โอ้ตัว นี่คือมีคุดกระลอกกระแจกอันนี้
เออยังไงยังเคยตัดคุณออก
คุดเอ่อเฮ็ดดินเครื่องกันหน่อยบ่ โอ้ยมันมืดน้องปลาเอ้ยเบิ่งลองปินกล้องมาทางนี้ก่อน
เจ้า
เออมืดมืดขี้ลายเลยน้องเอ้ยบ่ได้งามใด เนาะอ่า ออกมานอกพี่ออกมานอกพี่เนาะเพราะว่า มันมืดพี่น้องเอ้ย
ใจได้เงินเลยเนาะ
พี่แจ้งน้องปลา
ทางน้ำเนาะต้องไปติวนะ
โอ้ เอาเอาเนาะเอาเนาะให้น้องมินตาก็เอาน้องมินตาสบายดีเด้อยังท่านได้สบายดีเนาะ
สบายดี
มาลีน้ำน้องปลาอีกแล้วเนาะ
โดย
น้องน้องน้องปลาพูดไทยได้ไหม
พอพอได้อยู่
น้องมินตาเด้
แต่ก็ได้ไม่เยอะ พอได้
พอได้อยู่เนาะ ไอ้พูดไทยว่า เอฟ ซี เพิ่น ไอ้คอมเมนต์มาหลายเนาะยังให้ทั้งน้องลูกปลานี่เว้าไทยแน่จ้อยสิลืมภาษาไทยแล้วเพิ่นว่าเนาะ
ยังไม่ลืม
ไม่ลืมเนาะ
ไม่ลืม พอพูดได้
พอพูดได้เพิ่นว่าเนาะอ้าวทักทายกันด้วยภาษาไทยอยู่น้องมินตากับน้องปลานี่
โอเค
อ้าวพวกนี้ว่าได้อยู่วันนี้เราบ่เป็นบัดนี้ น้องปลาเป็นคนเริ่มก่อนเนาะอ่ะนั่งนั่งนี่ก่อนเนาะ บ่บ่ยืนเนาะนั่งนั่งงามๆเนาะเออ คือน้องปลานี่เป็นคนเริ่มก่อน ถามไทยน้องมินตาเบิ่งอยู่เว่าเรื่องแบบใดก็ได้เนาะถามไทยแบบใดก็ได้ <laughs> โอ้ยแบบจะดึงเลยเนาะ
สวัสดี สวัสดี วันนี้ทานข้าวกับอะไร
เอาเอา หัวเลยเอาไหมเอาไหมเนาะเออโอเคเนาะสวัสดีจ้าว่าแบบค่ะจ้าเด้อแบบหวานๆนวลๆเนาะ เว่าคำหวานๆเด้อเอาเริ่มไหมน้องปลา
สวัสดีจ้า วันนี้กินข้าวกับอะไรจ้า
สวัสดีจ้า
โอ้ยอยากหัวคอมเมนต์ค่ะแวว
เอามันอ่านี่ได้เนาะตั้งตั้งใจตั้งใจเนาะเอฟ
งั้นแล้วถ้า
ซีเพิ่นอยากฟังนี่
ถ้าน้องมินตาพูดไม่ได้แล้วถามพี่แววได้ไหม
ได้ค่ะ
เฮ้ยพี่แวววันนี้สวยมาก
โอ้ขอบคุณมากๆค่ะคุณลูกปลาคนสวย
สวยไม่สู้พี่แววตาไม่ได้
รู้ได้ไงว่าช่วยไม่ได้นี่พี่น้อง เอฟ ซี ตัดสินให้
วันนี้พี่แววตาทานข้าวกับอะไรคะ
วันนี้ฉัน <laughs> วันนี้พี่ทานข้าวกับ เดี๋ยวคิดก่อนนะลืมแล้ว เมนูอย่างนอ ทานข้าวกับข้าวผัด น้องลูกปลาล่ะทานข้าวกับอะไร
วันนี้หนูกินทานข้าวกับต้มไก่
ต้มไก่โอ้น่าอร่อยจังเลย
ไม่อร่อยเท่าไหร่พี่แววไม่มากินด้วย
จริงเหรอ
ใช
วันหน้าต้มให้กินนะ
่ ค่ะเดี๋ยววันหน้าจะจับไก่ไก่ตัวมันเลอะเลยต้มให้พี่แวว
ปาด แต่อิ่มท้องเนาะ เออน้องลูกปลาแบบ เอฟ ซี เพิ่นกะคอมเมนต์มาว่าอยากให้น้องลูกปลาแทนเว้าด้วยแบบแทนตัวว่าหนูหรือว่า ลูกปลาแบบแทนตัวเองหั้นนะ ที่บ่ว่าว่าข่อยที่บ่แทนคำว่าข่อยที่มาใช้ใช้คำว่าหนูหรือว่าลูกปลามาแทนที่คำว่าข่อยนะลองอยู่
หนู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 ไม่เป็นพูด
อ้าวหนูไม่เป็นพูดด้วยซั่นเนาะ ยังจึงจ้องมองอยู่นะทั้งนั้น <laughs> มาเวียดเพิ่นเนาะสบายดีเนาะสบายดีสวัสดีเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้าเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็เม่นมาอยากให้ความว่าว่าจ้าจ้าแบบน้องปลาพอสิเว้าได้บ่
พอพูดได้อยู่
พอพูดได้เนาะ แล้วคุณ น้องมินตาทานข้าวกับอะไรวันนี้
โอเค
นะมีแต่บ่เป็นน้องมินตานี่เอาแล้วเนาะคำเสกเอาเงินได้บัดนี้บ่แพ้น้องปลา เนาะ
หนูได้เงินหนูได้ตังค์ไปซื้อขนมนะขนมกินเลยนะ ถ้าพูดไม่ได้เนี่ย
เออ น้องลูกปลาแล้วเพลงที่คุณร้องคุณลืมหรือยังคุณได้ซ้อมไหม
หนูหนูจับทำนองไม่ได้
จำทำนองไม่ได้แล้ว
ใช่
โอ้ยแล้วก็
ตอนนี้ก็กำลังจะมาใหม่ต่อแล้วนะ
ฮะ
กำลังจะมาใหม่อีกแล้ว
มีเพลงใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช่
เอ้าเพลงชื่อว่าอะไร
เพลง ตอนนี้ก็เขามา ฉันยังไม่ทันส่งมาให้หนูอ่ะ
อ๋อคือทาง เอฟ ซี เพิ่นยัง ไม่ได้ส่งมา
ใช่
โอ้เนาะ
เพลงเก่าก็ยังไม่ได้เพลงใหม่ก็จะมาทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
แล้ว โอ้ปวดหัวบ่
ใช่
ซ้อมเพลงยังไม่ได้
ใช่แล้ว
ซ้อมเพลงยังไม่ได้เลยเนาะ แล้วเพลงใหม่มาแล้วจะซ้อมได้ไหม
ไม่รู้
กะว่าจะทันไหม ขึ้นบ้านใหม่
หนูกลัวไม่ทันหรอก
จะซ้อมเพลงทีละเพลงเอาเพลงเป็นแล้วค่อยซ้อมอีกทีหนึ่ง แล้วเพลงที่คุณป้าแต่งให้
จะ
ยังจำได้ไหม
อ๋อเพลงนั้นจำได้ที่ป้าตายอนาแต่งให้น่ะ
อ๋อแล้วเพลงอีกเพลงหนึ่งล่ะ
เพลงอีกเพลงหนึ่งนี่จับทำนองไม่ได้เลย
อ๋อ โอ้มันไปแล้ว แล้วสรุปได้กี่เพลง ที่ได้ในตอนนี้
หนูได้แค่เพลงที่ป้าหนูแต่งให้
โอ
ตอนนี้เพลงอื่นยังร้องไม่ได้เลย
้ ยังร้องไม่ได้เลย
ใช่แล้ว
แล้วก็ซ้อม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 ไว้
ซ้อมไว้ทุกวันเลยแต่ว่าสมองเนี่ยมันจะไม่อยู่ในสมมันจะไม่อยู่ในหัวแล้วอ่ะ
เอามันไปไหน
มันจะหลุดออกแล้ว
<laughs> มันซ้อมเยอะเหรอ
ใช่
ซ้อมเยอะเกินไป โอ้น่าสงสารเนาะแต่ก็ ค่อยๆซ้อมฝึกวันละนิดละนิดนะ
ขอบคุณค่ะพี่แววตา
ไม่นานก็ได้เองแหละ
หนูจะให้พี่แววซ้อมเป็นเพื่อน
โอ้ยเนาะพี่เวียวนี่จะได้บ่เนาะ
ได้พี่แววก็เก่งอะ
รู้ได้ไงว่าเก่ง
ก็รู้ไง
เคยเห็นพี่เวียวร้องเพลงไหม
เคยเห็นไง
ตอนไหน
ตอนที่พี่แววมาร้องกับหนูได้ยังไง
โอ้ตอนนั้นงัวจะวิ่งหนีเลย
ไม่วิ่งไม่วิ่งเสียงพี่แววตาดีมาก
โอ้มีแต่คนชมน้องปลา เยอะมากว่าเสียงดีถ้าจำทำนองได้คือดีมากเลย แต่ว่าน้องปลายังจำทำนองไม่ได้เนาะ
ใช่
กะว่าจะได้ไหมล่ะเพลงนี้
ก็ซ้อมไปทุกวันนี่แหละเอาจนมันจะเอาจนมันได้
อืม
ไม่ได้ก็ไม่ยอม
โอ้ เพิ่นทางวัดตาเพิ่นมาเนาะ
เวียนก่อนเด้อ
<laughs> ว่าอาอยู่หลังบ้านเนาะฝนตกค่ำพี่น้องเอ้ย
อยู่ก็จอดอยู่นี่
อ้าตรงมื้อนี้
ได้เฉพาะสิยับยับเข้าไปให้มันวิดดีกับบ่บ่เนาะโอ้เอาเอาสบายดีสบายดี
บ่ได้เนาะ สบายดีเนาะสบายดี พี่น้องเอ้ย ลงไปอีกบ่ดนก็สิได้จบแล้วบ่ดนดอกเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้เอาเอาเอา
อ่าเนาะ คือนี่หาก็ว่าฮอดใจแล้วน้องปลาเอาว่าเรื่องบทเพลงเนาะ อ่าโอเคนับประสานต่อพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วคุณลูกคุณลูกปลาจะมีเพลงใหม่อีก
ใช่เพลงใหม่ก็จะเข้ามา ทีนี้สมองไม่อยู่ในหัวเลย
มันไปไหน
มันจะหลุดออกแล้ว
โอ้เนาะน่าสงสารจริงเลย แล้วเพลงใหม่รู้ประมาณไหนไหมเพิ่นเพิ่น
ทำนองมันก็เหมือนกันแต่ตัวเนี้ยมันไวกว่า
อ๋อมันจะมีชื่อเพลงหรือยังตอนนี้
ยัง
ยังแล้ว
ยังไม่มี
ใครเป็นคนส่งมาหรือว่าส่งมาทางน้องลูกปลาหรือว่ามีช่อง YouTube เอามาให้
ต้อง เพราะว่าวันเนี้ย เขาส่งมาทางบาบอส
โอ้บอบอสได้รับ แล้วก็บอกน้องลูกปลาว่ามีเพลงใหม่เข้ามา น้องลูกปลาก็ว้าวุ่นเลย
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยต้องได้ไปกินยาหมดเป็นกล่องก็แหละถ้ากินยาผิดแผงไม่น็อกแน่นอน
โอ้ โอ้ขนาดนั้นเลยเนาะโอ้ยสงสาร โอ้เนาะ
พี่แววกลับไปนู่นไหม
ไม่เป็นไร
หนูกลัวพี่เปียก
ไม่เป็นไรเมื่อเช้านี่ก็แข่งมาเปียกหมดแล้วนี่ก็เหือแตกเหม็นอึ้งๆดู
ไม่ไม่ไม่เป็นไร มันยังเย็นไง
อืม แล้วน้องลูกปลา คืนนี้จะกินข้าวกับอะไร
คืนนี้ก็ไม่ต้องกิน
ไม่กินลดหุ่นเหรอ
นอน
ปลา
วันหนึ่งต้องกินข้าวให้แค่สองเวลาเท่านั้น
แต่จะจะไม่เป็นโรคกระเพาะเหรอ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเหรอ
ใช่
ดีแล้วถ้าไม่เป็นเนาะดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะ
ค่ะ
แล้วน้องลูกปลาพอจะเขียนภาษาไทยได้ ได้ไหมได้แบบเขียนถึงแบบมันจะ ไม่เยอะก็ตามได้เล็กๆน้อยๆพอได้ไหม
ก็พอได้อยู่
เขียนแบบเราไม่ได้ใช้ใช้โทรศัพท์นะ แล้วตัวนี้มีกระดาษไหม
กระดาษหนูอยู่เรือนนะเตี้ย
โอ้แล้ววันหน้าเนาะ
ให้น้องมินตาไปเอาให้ก็ได้
น้องมินตาไปเอาให้ได้ไหม เออน้องมินตาไปเอาให้
ถามถามพี่เตี้ยอะไรถ้าพี่เตี้ยมีก็ให้พี่เตี้ยเอามา
โอเคเนาะให้น้องมินตาไปเอากระดาษก่อน
พี่แววไปอยู่ทางหน้าไหม
ไม่เป็นไรนั่งอยู่นี่ก็ได้
ดูกลัวพี่
อยู่นั่นแหละเออพอดีเลยนี่ ใสใสเลยเนี่ยสวยเลยอืม
ใครจะสู้พี่แววได้ล่ะ
โอ้น้องลูกปลาถ้าแต่งหน้าแต่งตัวก็สวยถ้าแต่งน้องลูกปลารับพี่เป็นเพื่อนหรือยัง
หนูหนูหาแล้วมันไม่เห็นตุ๊กตาจากตัวเลย
โอ้แล้วอย่าลืมรับนะ
ครับ
โอ้เนาะ โอเคนะเดี๋ยว อ่าไว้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 วันหน้าก็ได้เนาะถ้าไม่ทันเพราะว่ามันวันนี้มันค่ำแล้วก็ฝนก็ตกด้วยพี่น้อง เอาไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดีน้องปลาสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แววตาคนสวยบ๊ายบาย
โอเคสู้ๆนะอย่าลืมซ้อมเพลงนะซ้อมให้ได้วันหน้าจะให้ร้องให้ฟัง
สู้ๆ ได้ได้
ก็เขียนภาษาไทย
ร้องไม่ได้หนูก็ให้ให้พี่แววดู
โอ้ให้ก็ให้เธอ ยังไงเธอก็ต้องซ้อมให้ได้ โอเคนะบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ อ๋อจังใดคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมมาฟังคลิปให้และเบิ่งโฆษณาให้เด้อเนาะดีมุกดีใจหลายๆที่มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอยู่เคียงข้างเบิ่งโฆษณาให้เบิ่งคลิปให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อร่ำๆรวยๆเนาะจังใดคลิปนี้ขอกราบคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย
โดยโดยโดย